ซื้อไปไหมน่ะ ซื้อไหมน่ะ ซื้อแล้วซื้อแล้วแล้วก็แล้วไป
อ่า
อย่าต้องกลับด้วยนะครับเด้อต้องกลับด้วย ต้องกลับด้วย
ค่ะ <laughs> ขอดูทุกวันมาจันพี่น้องคนว่า
มาเจตังไรสด
ขอบคุณค่ะ
บอกไหมพี่เอาของผมสักเครื่องไหม
<laughs> ไม่ได้ตัดคลิปเนาะก็ไลฟ์สดไปเลยเนาะพี่น้อง ไลฟ์สดทาง3ช่องนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
เราไม่เก่งเหมือนเขาเนาะเราก็เก็บเล็กผสมน้อยอะ
ขอโชคดีนะครับคุณเล็ก
เนี่ย
69ก็สวยนะผมว่า มันเคยออกนะ 69
อ่ะดูบรรยากาศพี่น้อง
ใช่
ไม่ดีอย่างที่เรา
ปีที่ผ่านมานะ
เยอะเนาะ
ปีใหม่ที่ผ่านมามันจะออก 69ถ้าจำไม่ผิด
เราพี่ว่าพี่ไม่มี 95 ขาด 95หาจะคู่นะ
รออาจารย์นะคะรออาจารย์ มีทางเขาอยู่บ่มีทางเขาอยู่
ไม่แน่มันอาจจะมาออกวันนี้ก็ได้เพราะว่า
อาจารย์กำลังมารอสักครู่นะคะ
ปีที่แล้วนะครับมันเคยออก96ตอนช่วงปีใหม่พอดีนะครับ อ่ะขอให้โชคดีนะครับคุณเล็ก92 96
คุณสุวิกมลสวัสดีนะคะคุณไมมินสวัสดีคุณออนสวัสดีคุณพัทยาสวัสดี
ซื้อง่ายดีต่อเก่าๆไม่ได้กลับ
สวัสดีจ้าคุณจอมศรี สวัสดีนะคะ คุณอมิตราสวัสดีค่ะคุณจันศรีคุณโสภานะคะสวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะก็ สำหรับตัวเลขของอาจารย์แอดคิดว่าคงจะได้ทุกคนแล้วนะคะ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้นะคะตัวเลขของอาจารย์งวดนี้นะคะซื้ออะไรก็ได้ให้มี9นะคะ รวยๆปังๆจ้ะ ซื้ออะไรก็ได้ให้มี9นะคะก็91
ใช่ครับ
97
196เคยออกนะ
96นะคะแล้วก็92
ผมจำได้ตอนนั้นมัน196
916แล้วก็
ข้างล่างจะเป็น
917นะคะท่านผู้ชม
58 อย่างนี้แหละ
ส่วนเลขธูปของอาจารย์นะคะจะตรงกันกับตัวสุดท้ายก็คือ92นะคะ
ปีที่ผ่านมานะ สถิติเก่านะครับที่จำได้นะครับแต่ว่า
นี่เห็นที่เหลืองไม่ใช่เรา
คนเยอะค่ะคนเยอะวันนี้ใครเข้ามาอยากจะส่งดาวให้ก็
คิดว่าจำบ่ผิด
กดดาวได้เลยนะคะท่านผู้ชม
ขอให้โชคดีนะครับคุณเล็กหนูเล็กนะครับ
นะคะ เอื่อยมื่อเจ้าอยู่ใส่
กรมราใส่
ผมมาลาใส่บ่มาคุงวดเลยแมันบ่ โอ้ กันถือกันถือเป็นทีมเลยแมันบ่นี่ โอ้ อันถือกันถือเป็นแท็กทีมเลยแมันบ่จ้ะ โอ้
91มีใครยกมือ
ก็สวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องอีกครั้งนะคะช่องเจ๊ตังคนภูไทย
ใครทายสีแดงนะครับก็รับโชคใหญ่ไปแล้วเด้อรางวัลที่หนึ่ง
เจ๊ตังพารวยนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะคนก็จะเยอะเป็นพิเศษนะคะวันนี้วันเสาร์นะคะ เมื่อวานใครโชคดีจากฮานอยลาวคอมเมนต์มาหน่อยนะ เมื่อวานแอดขอปู่นะคะได้6675เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าใครกลับ6กับ9นะคะก็จะเป็นตัวเดียวกันแตก3ตัวนะคะ รอ สวัสดีคุณสมทรง เจ๊ตังพารวยขอบารมีปู่ย่านะคะ จ้า สาธุเด้อพี่น้องเด้อ คุณบิวสวัสดีค่ะ สาธุเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม สาธุสาธุเอาค่ะ
ไหนไหนไหนคนไหน91กี้เนี่ยเอาใหม่เอาใหม่92 เอ๊ะทำไมชอบ91เนี่ย เอ้ยต่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนหลายคือเก่า เฮียแตกอีกแล้วนะครับเด้อ โอ้ยนี่ล่ะคนที่เป็นเศรษฐีครับ อาจารย์อุตส่าห์เอาเลิกกันเนี่ยไปตัดผมให้แล้วถ้าตัดผมแบบ
โอ้อาจารย์ตัดผมแล้ว
เกรียนๆนี่
เจียน
เลขมากครับนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีอาการเหมือนป่วยอีกแล้วนะครับมือว่านมือนี้กับขั้นในเศร้าปวดหัวอยู่นะครับป่วยมา3 มื้อแล้วแปลว่าเลข โบบนล่างกับ3ตัวเด้องวดนี้ครับ มานี่ก็บ่สำบายปานใดครับที่จริงมื้อนี้ขันค้นมาหลายเนี่ยผมก็จะพักผ่อนเพราะว่าผมรับแขกมา2 เดือนเต็มบ่ได้ลงเลยตอนนี้เป็นโรคกระเพาะอีกแล้วครับนะครับเพราะว่าบ่ได้กินข้าวเลยนะครับนอกมื้อนี้พี่น้องก็หลายบางกี้ย่างเข้ามาอาจจะถ่ายรูปบ่คันทั่วถึงเดี๋ยวมื้อนี้จะได้ถ่ายทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะมีการตั้งแถวถ่ายดีๆเนาะบางกี้ผมหันมั่วเลย <laughs> นะครับเนาะผู้ลางคนก็ดึงหูดึงตา <laughs> นะครับเพราะว่ากะอยากถ่ายน้ำทุกคนนะครับเอาผู้ใดโทรมาแม่ อันภรรยา นะครับเด้อโอ้ยคือคนหลายแต่ละ จ้า
จ้า เอาเมียโทรมาเดี๋ยวก็เจโทรมา
คันกินจ้าโอ้ย มันหลาย <laughs> ก็อยากอายอันซื้อมาโหลดซื้อมาโหลดกำลังยืนนั่นอยู่หน้าลูกศิษย์อยู่ จ้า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  โอ้ยเนาะ ไม่ให้รับต่อหน้าคนน่ะเนาะ อย่าโทษดูหลายมึงหัว ว่างล่ะจังเว้า โอ้ เขาเบิ่งไล่คือเขาเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้นะครับ โทรมากับโทรมาถึงย่ามให้ล่ะอยากอายคนเลย ครับกลางงวดเมื่อกี้เลขออก54489นะครับเลขเฮากับเขาแค่รูด4ซึ่ง45ตัวที่เฮาเน้นนั่นมาอยู่แต่บ่ได้เงินเพราะว่ามันไปอยู่คู่หน้าถ้ามันออก545จังซี่เฮาสิได้หลายแสนหลายล้านกันอยู่นะครับแต่มันออก กะไปบอกกูว่าปูเจ้าคือว่าเอาให้ข่อยปูแล้วก็มาบอกในฝันว่ากูก็เอาให้มึงนี่ได้ล่ะ45กับแมนอยู่ตอนบ่ได้เงินรอบนี้ไปบนไม่แล้วบอกว่าถ้าจะมาน่ะให้มาคู่หลังบ่เอาคู่หน้านะครับถ้าเอาคู่หน้ามันบ่ได้เงินนะกะเลขก็ไปเข้าคำที่ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะครับเนาะผู้ใดรูด ผู้ใดเบิ่งเลขฝันผมนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างฝันแม่นบ่งวดก่อนผมบอกว่า4มาแน่นอนแม่นบ่เลขฝันที่น้อยมาบอกนี่มันก็ออก44นะครับตั้ง2ตัวนะครับเนาะคันผู้ใดบ่วิ่งบ่รูดก็จะบ่ได้เงิน โอ้อนุโมทนาบุญนำนะครับเด้อถือหลายบ่ครับ ได้สามตัวเลยบ่
สายบุญนะคะท่านผู้ชม
29 งวดติดนะคนนี้นะ
อนุโมทนาบุญนะครับเนาะ
สาธุ
ให้ลูกไป
29 งวดเสื้อสีแดงนะครับ29 งวดติดเพราะความฝันนะครับ แม่นมากๆใครอยากติดตาม
29 งวดติดประสันพี่น้องค่ะโอ้สายบุญนะคะสาธุเอานะคะท่านผู้ชมค่ะ
แก เดี๋ยวเราติดตามต่อให้ วันนี้แกจะมาอีก
สาธุเอาเด้อพี่น้องค่ะ
29 งวดติดใช่ครับพี่ 29 งวดติดเลย ล่าสุด 3 ตัว
โอ้เฮงเฮงปังปังรวยๆ
เต็มเต็ม 544
สาธุสามตัว
ให้รูปให้เพื่อนเลยเอากล้องออก
อ่ะเป็นบรรยากาศนะคะ
เอาละครับเด้อนี่ครับนี่พี่คนนี้เขา 29 งวดติดนะครับนี่
ที่มีผู้โชคดีนะคะท่านผู้ชม
นะเพิ่งเผยตัว
ได้ว่าหลายได้5-6 แสนมานะ
5-6 แสน
ได้ไม่เยอะแค่5-6 แสนเองนะคะวสันนะคะท่านผู้ชม
อนุโมทนาสาธุกับเพิ่นเด้อครับ
ถ้าแม่นตัวเจาะเพิ่นแห่งสิได้หลายนะคะท่านผู้ชม
คุณยาย
ถ้าเกิดตัวเลขอาจารย์เข้าตัวเจาะ
เห็นไหม29 งวดติดนี่ นี่งวดล่าสุดนี่500,000นี่ เน็ตมีปัญหา สุดยอด
คนที่โชคดีเนาะ
สุดยอดมาก
มีคนทำบุญทุกวันนะคะท่านผู้ชมมีคนโชคดีทุกวันนะคะ
หุ่นอีกเก็บเต็มกระเป๋าอยู่นั่น นะครับ
คุณแม่เรวดีบ่
จากเมืองนนท์
10,000คุณแม่เรวดีจากนนทบุรีทำบุญน้ำ10,000นะครับเด้ออนุโมทนา
สาธุ
นี่ก็แสนกว่า
วันนี้100,000
ใช่แสนกว่า
130,000โอ้ ครับ นางมณีจันทร์นะครับจะทำบุญด้วยนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ เนี่ยผู้นี้ก็ถือสามุตัวได้เนี่ยเบ้าทาง
สาธ <laughs>
นะครับก็คือว่าเลขผมให้ไปเนี่ยผมบอกว่า
เศรษฐีเรา
42 เม็ดเดียวแต่ผมเคยบอกแล้วว่าไอ้42นี่หมายถึง42ตัวเจ้าจำงวด446กับ44ล่างได้บ่เราก็เลยไปซื้อ44แล้วก็เราก็เลขเม็ดเดียวผมให้425แม่นบ่เราก็เลยซื้อ445เราก็เลยถึง3ตัวแต่ถ้าผู้ใดติดตามเพจเบ้าทางนี่4 ทุ่มเราก็สิเฮ็ดให้ปูเต็ดปูอยู่หั่นล่ะนั่งเต็ดอยู่เหมือนมือเราเลยบอกว่าเฮ็ดให้ปูหาปูเมตตานะครับมือนั่นก่อนเลขจะออกงวดนึงอ่ะเราบอกว่าโอ้ไอ้เบิกเงินเลยเด้อไอ้ข้างงวดรถเขาอยู่ เลยว่าโอ้ยเดี๋ยวเฮ็ดให้ปูเป็นนี่แหละห้าปูให้เราก็ถือเลข50,000กว่าบาทเห็นบ่งวดรถบ่ได้เบิกเลยปูให้แหละครับ3ตัว5 4 4นั่นล่ะกะมาอยู่นี่ถ้าผลงานที่ผ่านมาเลขอาจารย์ที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วก็คือเลขวิ่ง เช่นเลขตัวเดียวเฮานี่ หลุดแค่งวดเดียว13งวดเราเข้าไปถึง12งวดเราหลุดงวดเดียวก็คืองวดที่ผมบอกว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนั้นคนหูจักผมทั่วประเทศนะครับนอกจากงวดนั้นศูนย์พ่อมึงบอกเห็นว่าเขาว่าอยู่นะ อาจารย์นอตตี้หุกีพนะเขาด่าอยู่งวดนั้นนะครับเพราะงวดนั้นศูนย์มมาครับแล้วหลังจากหันผมก็ลดจากเข้ามาล้านเปอร์เซ็นต์มาเหลือ500,000%เพราะว่า500,000ก็กลับมาเข่าเรื่อยๆบ่คันหลุดเลยนะครับแล้วงวดที่กลับมาดังอีกก็คงเป็น91ผู้ใดถือ91แน่อยู่นี่ โอ้ได้กุ้งเน่าน้ำอยู่เนาะครับเนาะ งวดนั่นเลขเฮาน่ะมาเต็มๆและอาจารย์ก็บอกพร้อมว่าอาจารย์มัก91เลขธูปมันก็มาชนกับเลข9119นะครับเนาะงวดนั้นจุดธูปได้519เนาะบ้านเลขที่ก็19ฝันเห็นบักกุ้งเน่ากับ91แม่นบ่ล่ะแล้วก็มาตรงกันเฮาก็เลยอัดมันก็เลยออก91อาจารย์ลอตเตอรี่75ใบเนาะงวดนั้นนะครับ ได้เงินแสนกว่าบาทแต่ขึ้นเขาเมื่อละล่ะ แล้วก็ งวดเมื่อกี้เลขธูปเฮากับมาตรงกันอีกเลขธูปเฮาจุดได้745มันมาชน4554แม่นบ่เฮาก็เลยพากันซื้อ45แต่มันก็มาอยู่45แต่มันบ่ได้เงินมันไปคู่หลักร้อยนะครับ ผมก็ไปบอกผู้ไม่แล้วงวดนี้ผมก็จุดธูปแล้ว วันนี้6แล้วเอางี้เลยพี่อ๋อ
ครับ
ยกเลยนิ้ว
เอา
อ้าว
เห็นไหม
มาแล้ว
ยกนิ้วแล้วได้วินาทีแล้วพี่น้อง <laughs> ชุดเต็มนะคะ
ไก่ยก เลขธูปชุดเต็มมือนี่ ครั้งแรกนะครับ
ยกวันนี้นะคะ
เหรอ
มามือนี้ก็จะได้เห็นเลขธูป
เอา เลขธูปนะครับเต็ม
ผมจะบอกเสมอว่าถ้าเลขธูป มันตรงกันกับเลขที่ผมให้ไปก้อนหน้านี่เขาอัดได้เลยนะครับเนาะ เลขกับมีเขามีหลุดแล้วนะครับเด้อเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังก็17 มกรานะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับผู้ใดมักเก้าหยังซื้อได้หมดเลยผมไม่ได้ว่ากันผู้ใดรูดตั้งแต่90จนฮอด99ก็ได้นะครับ นะกะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ก็จะมี91 97 96แล้วก็92นะครับ91 97 96แล้วก็92 3ตัวมี917แล้วก็916นะครับเนาะ ส่วนเม็ดเดียวเรางวดนี้เราก็ยังให้ไปที่9119นะครับหลายคนมาเลขเก่าคือเอามาดูแท้เลขมันออกกับตัวเก่าครับซีซีกับหัวก็ออกแม่นว่าล่ะเลขมันวนเนี่ยผมคิดว่าแล้วผมกับฝันงวดนี้ผมฝันว่าผมเห็นตำรวจ นะเห็นท่านเลวัต นะเห็นท่านเลวัตกับไอ้จอนนี่มือปราบ
หืม
มา
อ๋อ
มือนั้นก็เป็นลมมึงสิเนาะ
เป็นลมอยู่หน้า
ประชาสัมพันธ์เนี่ย เพิ่นเป็นลมบ่
ลมอยู่เลย
บอกเอากู้ภัยเข้าไปกู้ภัยเข้าไป แล่นเลยแล่นเลย
นะคะ มีผู้ประสบภัย
ไม่ง่าย
ว่าอย่างครับมีเขามีรถพยาบาลอยู่
นะคะท่านผู้ชมได้ยินว่าลม
มีอ้วน
ค่ะ
นะครับพี่น้องกันแล้วระวังเป็นลมเด้อคนแย่กันนะครับอย่าดันกันหอดใจหลัง
หอดใส่แล้วพี่น้อง
เลขทูป เดี๋ยวผม
หอด ทันเลบัตรกับจอนนี่
จิตว่ากัน
ผมฝันครับอาจารย์
แม่ค้าเป็นลมครับโอ้ขายดีโพดบ่
ขายดีโพดบ่
ไม่เป็นไรเนาะอาจารย์มีรถอยู่นะคะท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ
นะครับ อาจารย์ก็สิเป็นนึกกันบาป
<laughs> อย่าเฝ้าเป็นนะพี่น้อง
อาจารย์ก็กินข้าวเช้าอยู่ครับ กะ งวดนี้ผมก็ฝันเห็นตำรวจฝันเห็นตำรวจนี่เลขมันอีหยังล่ะตำรวจก็1991นะครับก็เลยคิดว่าเลขงวดนี้แล้วปีนี้เป็นปีมะโรงนะครับปีมะโรงก็คือปีงูใหญ่เป็นปีของปูปีนี้ปูจะแผงฤทธิ์อยู่แล้วนะครับนอกจากเลขมงคลคือเลข9เพราะงูใหญ่ก็คือ9นะครับบริวารปู่ก็คือ7กับ1ผมก็เลยให้ไปที่97กับ91เป็นตัวเด่นผมนะครับเนาะส่วนเลขธูปนะครับเดี๋ยวเขาจะท่องตามเนาะครับเนาะอ่ะเขาท่องเด้อขณะอาจารย์ยกมือนะครับเด้อ
1991
3
3
ลืม
9
9 2
2นี่คือเลขธูปนะครับ มันตรงกันตัวใด
2มาแล้วนะ
392
เนี่ย นะกันมันตรงตัวเนี้ยเขาก็เล่นตัวนี้ล่ะแล้ว92อยู่ตำแหน่งที่สุดท้ายนะครับเนาะ ผมนี่เหมาลอตเตอรี่มาแล้วล่ะผมจึงไม่ยกมือให้มือนี่
เลขธูปมาแล้วเลขธูปมาแล้วนะครับ
นะครับผมย่านผมว่าได้เนาะ กะงวดที่มันออก191ล่างน่ะงวดนั้นทูบเขากับ519แม่นบ่ล่ะมันมาตรงกันผมก็เลยสั่งอัด91งวดเมื่อกี้ก็ตรงกัน45ถามว่า45มาบ่มันก็มาแต่บ่ได้เงินมันไปหลักร้อยนะครับเนาะแล้วงวดนี้เลขตรงกันที่ตำแหน่ง92เนี่ย
392
ผมก็คิดว่าเลขจะอยู่ตัวนี้บอกปูแล้วว่า1วายแล้วเด้อปูให้กราบก็ได้ยับปีนหัวผมนะครับ
อืม
ห้ามกลับหัวผมเพราะผมจะว่ากลับงวดนี้ผมจะเล่นตัวตรงเลยแต่4คู่ห้ามตัดออกนะครับเนาะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับเนาะกะเลขนี้เขาไม่รู้ครับอาจารย์ก็บ่ได้การันตีดอกว่ามันจะมานะครับแต่งวดนี้มีความมั่นใจว่ามันจะมาเพราะว่าหนึ่ง ผมป่วยไวมากผมป่วยมา 3-4 มื้อแล้วครับอาการยังสี่เป็นอาการของคนที่พาลูกศิษย์ถือเลขนะครับก้อนนั้นกับ8งวดติด
สาธุสาธุ
นะครับเฮารุดแค่งวดเดียวนะครับงวดเมื่อกี้กะถ้าใครไม่รูดก็ไม่ได้เนาะผู้ใดดวงดีก็ถืออยู่ดอกซีซีนะคือยังเพิ่นก็ถือ3ตัวเห็นบอกกันแล้วตะบุญเพิ่นแต่งวดนี้คนถูกเยอะเซอร์ไพรส์มากนะครับ
ไม่มีเข้าเนาะ
อาจารย์ถือว่าถือแล้ว <laughs> อาจารย์ซื้อซีหาแหม
แค่เขาเลย
แต่ว่าอาจารย์ก็วิ่งเอาติดว่าเป็นลุงพ้นบัดนี้คอย
เอ้า อ้าวส่งไปทันจนได้
วนไปหาเราอีกแล้วคอย
วนอีกแล้ว
อันไปเห็นแต่ยูทูบเบอร์ บ่แม่นของดีเด้ออยู่ข้อนี่มีแต่พระไอ้มีแต่ไม้นะครับเด้อ ลังเทือไปเข้าห้องน้ำลืมถอดไม้ครับโอ้ใส่เต็มที่เลยมือน่ะ ลูกศิษย์เลยว่าอาจารย์นึกว่าเสียงฝนตกมานะโอ้ยเนาะ เนี่ยลูกศิษย์บอกว่าอะไรอยากอายจนได้ลดเสียงลงผมลืมถอดไม้ครับอันทางนานี่ผมถอดนี่บักลูกน้องผมมักใส่หลังเนี่ย ไอ้ทักตะกี้ไอ้ทักแล้วติดผมเนี่ยแล้วบ่ติดเลยเพราะว่าอาจารย์นั้นติดไม่เข้าห้องน้ำดูนะครับเนาะอ่ะเมื่อนี้ก็จะเปิดดวงให้นะครับแต่ว่าได้เสียเวลานะครับกะผู้ลังคนนี่บ้านเมืองเขาถือเลขกะตื้มๆอยู่เจ้าของคันถือก็มีเนี่ย
หัวเราะเลย
เอาผู้ใดคันเคยถือเลขแน่ยกมือกันน่ะ
เอา โอ้ หลายเนี่ยเดี๋ยว ยกด้วยยกด้วยยกด้วย
ไงเครื่องเสื้อบอว่างวด91นี่เล่าทายผมอยู่ทุกมือเนี่ย
เออ
ตอนเลขออกแล้วห้องเกือบตายไม่ถูกแต่หมานะ
เออ
แม่นเพิ่นสิโทรหาเมียเมียบอกกลับเลขให้นั่นแหละ ขนาดให้กันทุกงวดเด้เนี่ยมันแล้วแต่ดวงนี่หลีครับ
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงครับ
หลายคนเห็นลูกน้องผมเต้นอยู่ในคลิปตะคักไงมันถึงจะบาท5 บาทก็มี10 บาทก็มีครับเนี่ย ถ้างวด91นี่ก็ได้หลายอยู่นะครับอาจารย์ก็เต้นหลายคนว่าคือบ่สำรวมแน่นะครับบ่แม่นพระเด้อมือ เมียนมือนั่นเป็นพระบอกไปเลยก็เต้นคือเอาครับบ่สนล่ะถอดจีวรวีหุ่นแล้วเนาะ กะมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้นะครับ คือยังว่านี่แหละ บ้านเมืองเขาถือกันอาจารย์นอตตี้ให้เขามา8งวดก่อนหน้านั้นกูก็บ่ถือกูก็บ่เห็นบัดงวดใดกูเห็นมันบ่ถือ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์นะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้นะสำหรับเลขธูปอาจารย์ปล่อยแล้วนะคะ
งวด 0 ล้านเปอร์เซ็นต์ก็เล่นบักหลายแม่นบ่นะครับ
วันนี้
เป็นลมบ่แม่
392นะคะ
โอ้หัวเอวไปมาคือไหมไทยแถวบ้าน
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ค่ะสวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าจะลุกไปไหนกี่เนี่ย
เราสิมัดไว้
แน่นได้แม่
<laughs> บ่ให้หลุด
ไม่หลุดเอาเขต
เอา อยู่กับพยาบาลเนาะเด้อบัดนี้ เป็นพยาบาลเอาสอสอนะครับเด้อ
ส
เบอร์0นะครับพรรคชาติหน้าพัฒนา ชาตินี้บ่พัฒนากินอย่างเดียวครับ กะเดี๋ยวก็จะต่อไปนะครับ อาจารย์ก็จะว่าผ้าไหวปูไหวปูเสร็จเอามีไผเหรียญห้าน้อยมามือนี่ เอาอยู่บ่เอาน้อยอยู่บ่
เอาอาจารย์เอา
สมพอเฮาเหมือนหลายเนาะเหรียญแต่น้อยนี่ เขามือวานห้าน้อยผมเข่าเด้อช่วงนี้น้อย
สองมือแล้วน้อยเข้าดีน้อยเข้าดี
เข้าดี 3ตัวก็แตกวันนั้นนะครับ
เอา
เมื่อวานเข้า 67เด้อ
นะครับ ใครที่สนใจน้อยอยู่นะครับเข้าสองงวดติดแล้วนะครับ
267 15 อ่ะเอาปากกากระดาษขึ้นมาครับ
มันจะกลับมาอีกครั้งหรือเปล่านะครับหลังจากที่อาจารย์เคยปล่อยให้ทั้ง20งวดติดมาแล้ว มีคนแซงครับอาจารย์
หน่อยวันนี้รูด 8ครับ
มีคนแซง รูดแปด
มือวันยัง
เม็ดเดียว
น้อยวันนี้รูด8
8998 87 97 81
81
นะครับฟังอีกครั้ง89 87 97 81 3ตัวมี897แล้วก็891ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8นะครับเมื่อวานเข้าที่67เนาะ
67
วันก่อนก็3ตัว495นะครับช่วงนี้น้อยเข้าดูครับ วันที่นี่ก็ จะพาไหว้ปูนะครับไหว้ปูเสร็จแล้วก็จะทำการเบิกเนตรให้การเบิกเนตรอาจารย์สวดแล้วก็ในระหว่างที่อาจารย์สวดเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้รับตาแล้วก็ขอพรนะครับเพราะอาจารย์จะบอกลุกขึ้นแล้วก็จะเคาะเขาเคาะแล้วเขาก็ย่างออกไปสองทางนี้ได้เลยนะครับเนาะผู้ใดจะถ่ายรูปอาจารย์ขอความเห็นใจนะถ่ายรูปให้เขาเพราะเบิกเนตรเสร็จเขาย่างวนมาใหม่
ได้แล้ว มือจด รูดแปดบอก
มาตั้งแถวนี่สองแถวนะครับ
89 89 87 87 97 81
เรียงคิวกันแล้วก็สลับท้ายหัวยื่นกล้องไงทีมงานถ่ายเข้ามานะครับมันจังสิบ่ได้แย่งกันเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ถ่ายทุกคนนะครับเนาะอาจารย์ให้ถ่ายทุกคนนะครับบ่ไปไสครับมื้อนี้
98 สามตัวมี 897 891
มีไผจะถามหยังอีกว่า
อยาก
อยากถือเลขนะครับเนาะ
เลขมาถามตรงเนี้ย
อีกขั้นตอนหนึงผู้ใดมานี่แล้วจะเห็นว่าอาจารย์รุ่นเลขที่ใส่รุ่นอยู่ตรงปู่องค์ดำนะครับเนาะเวลาไปขอเพิ่นให้บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ก็ไปนำนะครับเนาะผู้ใดดวงบ่มีอีหลีกับบนเพิ่นเป็นผลไม้เก้าอย่างนะครับจะได้มีดวงนะครับเนาะ
ดูต่อ
บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่เข้าไปนะครับหลวงปู่องค์ดำปู่เวทแล้วก็องค์ย่านะครับ ขอคู่กันนะครับ ก็จะได้โชคได้ลาภแล้วก็กลับไปบ้าน อาจารย์จะมีบทขอขมากรรมอยู่ใน YouTube เขาพิมพ์เลยว่าบทขอขมากรรมออนอตตี้ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้ก็ได้ แล้วก็สวดทุกคืนก่อนนอนนะครับเนาะจะได้ตัดกรรมดวงจะได้สมพงษ์ตื่นเช้ามานี่เฮาเฮ็ดกรรมดูเด้ด่าลูกด่าผัวเป็นบาปเป็นกรรมเด้น่ะ เว้าพื้นให้บ้านก็แม่นเด้บาปกรรมนะครับ นั่นล่ะเขาก็ต้องตัดกรรมนะครับแล้วก็ วันที่ 16 มกราคมตอน 3 ทุ่ม หน้าจอไผหน้าจอมันก็จังมาขอขมากรรมพ่ออาจารย์อาจารย์ก็จะพาสวดนะครับจังเขาสวดอยู่เงี้ยนเท่านั้นล่ะ อย่าลืมนะครับ เลขงวดนี้ 17 มกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 9 นะครับ 91 97 96 92 91 97 96 92โอ้ ทำบุญบ่ครับ โอ้โอ้
ยังไม่เจ้า
ครับ เปิดทางให้เพิ่นนะครับ ขอโทษเด้อให้แม่แล้วยังนะเด้อ เลี้ยงไม่กับแม่
มาจากเชียงใหม่
ไก่ข้าเพิ่นก็ยังมานะครับเนาะ
เปิดทางให้สายบุญ
แม่แล้วถือเลขมั้งเนี่ย
ถึงหลายบ่แม่
ทั้ง
แม่ถูกหลายอยู่บ่